การทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิตด้วยจิตก็เกิดด้วยการน้อมจิต เป็นหนึ่งเดียวกัน จะเรียกว่าเกาะตามเสียงก็ได้ น้อมจิต ไปกับเสียงนี้ก็ได้ เพราะการถ่ายทอด ธรรมนี้ถ่ายทอดจากจิต สู่จิต การรับธรรมก็อาศัยสิ่งอื่นไม่ได้นอกจากจิต จิตน้อมฟังแล้วก็ รู้ตามเห็นตามนั้น โดยไม่ต้องพยายามหรือตั้งท่าอะไร น้อมจิตฟังธรรม ก็จะรู้แจ้ง เพราะ ที่รู้แจ้งนั้นจิตเองรู้แจ้งจิตเอง ไม่ใช่เราไม่ใช่ใครที่ต้องพยายามที่จะรู้แจ้ง พยายามที่จะเข้าใจ พยายามที่จะได้จะเป็น เลิก ละส่วนนี้ออกไปซะ เพราะมันฝางมันกั้น มัน ทำให้เข้าถึงความจริง โดยถ่องแท้ โดยรอบโดยครอบโดยโดยคลุมไม่ได้ แค่ใช้จิตในการฟังธรรม นั่นก็องค์ความรู้กับปัญญาได้พรั่งพร้อม มรรคก็เกิดขึ้น ในทันที ศีลสมาธิปัญญารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นความสมังคีพร้อม ผล ก็รับทันที ก็คือการรู้แจ้งจิต การรู้แจ้งจิตนั้นเป็นการ เพิกถอนอวิชชา คือความไม่รู้แจ้งจิตในทันที จิตเป็นธาตุ ที่ กล่าวไปแล้วทั้งหมด ก็คือที่สุดชื่อว่านิพพาน เป็นที่สุดที่จบแห่งธรรม มรรคผลนิพพาน สมบูรณ์พร้อมขณะจิตที่มีองค์ความรู้คือปัญญา เท่านั้น เป็นความพร้อม โดยไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก เป็นมรรควิธีที่ง่ายและตัดตรงเรียกว่าสุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญา เป็นการดำเนินเป็นวิธีที่ง่าย แล้วก็รู้ได้ฉับพลัน รู้ได้ รวดเร็ว รู้ได้ไว ไม่ต้องใช้เวลา เนิ่นนาน เป็นปี เป็นเดือน หรือเป็นอาทิตย์แค่ น้อมจิตฟังตอนนี้ รู้แจ้งธรรมตอนนี้ก็จบสิ้น จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้ ในทันที นั่นคือสิ่งที่ สมควร เหมาะสมสมัยในยุคปัจจุบันนี้ ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดทั้งสิ้น ที่รวมเป็นหนึ่งณแก่นแก่นธาตุต้นองค์ความรู้ จงแผ่ความจริงเป็นจริงอยู่ตลอดกาล ออกไปให้ไพศาลด้วยองค์ความรู้ อันบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวด ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ให้สัพพะดวงจิตดวงวิญญาณ ไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใดมิติใดอนุใดปรมาณูใดถูกพลังกดทับด้วยมนต์ดำคาถาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใด ด้วยองค์ อวิชชาคือความไม่รู้ใดจงมาลายหายสิ้นไปเถิดจงแจ้งประจักษ์ ในธรรมธาตุตนด้วยองค์ความรู้อันบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวดนี้ พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดและจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธมาเถิดมาทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์และพี่น้องอันเป็นสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะ หนึ่งเดียวกัน มารื้อสัตว์คนสัตว์ ยังสัพพะดวงจิตดวงวิญญาณให้พ้นจากวัฏฏะทุกข์ให้หมดไม่เหลือแม้แต่ดวงจิตเดียวไม่มีคำว่าทำไม่ได้สัจจะนี้จะไม่มีวันเปลี่ยน แม้กายนี้จะแตกสลาย จนกว่าดวงจิตดวงสุดท้ายพ้นจากวัฏฏะทุกข์เป็นการปิดวัฏฏะทุกข์ให้จบสิ้นในยุคนี้เป็นการทำหน้าที่งดงามครั้งสุดท้ายไปด้วยกันทุกดวงจิต ดวงวิญญาณด้วยเทอญ